ขอเชิญคุณเจนถามคุณหมอสมพลได้เลยครับคุณเจนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคือว่าดิฉันมีปัญหานิดนึงอยากจะปรึกษาคุณหมอนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
ว่าดิฉันได้แต่งงานกับสามี2 เดือนกว่าแล้วอะค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่า เขาเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ย เขาจะไม่ค่อยไม่เคยนะคะ
ครับ
ไม่เคยสำเร็จ สักทีอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ประมาณภายในสองเดือนเนี่ย มีเพศสัมพันธ์ประมาณ2 อาทิตย์ต่อครั้ง
ครับ
ค่ะอยากทราบว่าเป็นเพราะอะไรคะ
ส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็ เราพบว่ามักจะหนึ่งนะครับสามีผมไม่ทราบสามีคุณทำงานอะไรนะครับ
เขาเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเขาทำกิจการส่วนตัวค่ะ
ครับนี่
เกี่ยวกับใช้สมองเหมือนกัน
โอเคฮะคุณเจินมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับตัวคุณเจินเอง
ดิฉันไม่เคยมีปัญหา
ไม่มีนะครับโอเคนะครับก็เป็นห่วงสามีใช่ไหมครับอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็พบอันนี้เท่าที่เจอนะครับอันที่หนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเหนื่อยมากนะครับ
ครับ
ก็มีความเครียดนะครับแล้วก็เหนื่อยมีงานมากเพราะฉะนั้นไอ้ ทางเพศมันก็เป็นไปตามความเหนื่อยนะครับถ้าสมมุติว่ามีเหนื่อยมากเครียดมาก อวัยวะเพศมันก็อาจจะไม่แข็งตัวได้ดีนะครับการร่วมเพศก็เป็นไปยากนะครับอันนั้นก็เป็นอันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองก็เป็นไปได้ก็คือว่า อาจจะมี อะไรซึ่งซ่อนอยู่ในใจซึ่งเราไม่รู้นะครับอันนี้นะครับเป็นจิตใต้สำนึกบางอย่างนะครับซึ่งอันนี้
ครับ
ถ้าสมมุติว่าตัวสามีคุณเจินเองเขามีปัญหามากเนี่ยนะครับอาจจะต้องไปพบ จิตแพทย์นะครับแล้วก็เล่าปัญหาเหล่านี้ให้ฟังนะครับ ซึ่งบางทีเราก็อาจจะพบนะครับสาเหตุนะครับทางด้านจิตใจนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันในขณะนี้ว่ามันอะไรกันแน่นะครับ
ค่ะ
คือผมเรียนนะครับถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางร่างกายเท่านั้นเองนะครับเช่นเหนื่อยหรืออะไรถ้าได้พักผ่อนเต็มที่นะครับลองเปลี่ยนที่ลองไปฮันนีมูน นะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนสถานที่บ้างแล้วก็ออกไปจากไอ้ สิ่งแวดล้อมขณะนี้นะครับเปลี่ยนที่
ค่ะ
แล้วก็ลองบางทีนะครับอาจจะถ้าสมมุติได้พบแพทย์เนี่ยเขาก็อาจจะถามบางอย่างเหมือนกันเช่นก็ถามว่าเคยสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองไหมนะครับถ้าสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยสามารถจะถึงจุดสุดยอดได้ไหมนะครับก็คือหลั่งน้ำอสุจิได้ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนะครับก็อาจจะช่วยนะครับด้วยการ ใช้วิธีช่วยกันสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองนะครับก็อาจจะช่วยได้นะครับ